มุมของคนทำ e-commerce แล้วผสม Network Marketing เข้ามา ในอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่ทำ Network Marketing แล้วพยายามจะทำให้เป็น e-commerce นะครับ ทั้งสองมุมเนี้ยมันไม่เหมือนสิ่งที่moomallกำลังทำอยู่ นะครับ ผมเริ่มจาก e-commerce ที่ใช้โมเดลนะจริงๆเป็น e-commerce อยู่ แต่ว่าใช้โมเดล Network Marketing มาผนวกเข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยนะจะเป็นแพลตฟอร์มที่มาจากเมืองจีนนะครับ ซึ่งผมอ่ะเคยมีประสบการณ์นะร่วมงานกับแพลตฟอร์มเหล่านี้ในเมืองจีนอยู่แล้ว นะครับ วิธีการของเขานะง่ายๆก็คือมี การแบ่งรายได้ 3 ชั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ทำได้อันดับสูงสุดเนี่ยก็จะหลุดออกไป คือทีมคนที่เราอุตส่าห์สร้างมาเนี่ยก็จะหลุดออกไปด้วยนะครับทำไม เพราะว่ากฎหมายในประเทศจีนเนี่ยนะกฎหมายในประเทศจีนเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำได้แค่นั้น และแพลตฟอร์มที่เข้ามาขยายตลาดในประเทศไทยหรือว่า Southeast Asia เนี่ยเขาก็ลอกโมเดลนั้นมาเลย ใช่ไหมเขาลอกมาเป๊ะๆเลยนะครับ แต่วิธีการนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่เหมาะในการทำให้เรามี passive income หรือว่าสิ่งที่ทุกคนอยากต้องการอยากจะสร้างให้เกิดขึ้นใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ไม่ได้อยากได้เงินแสนเงินล้านอยู่เดือน 2 เดือนหรอกถูกไหมผมเชื่อว่าเราเลือกที่จะได้รายได้ค่อยๆเพิ่มมากขึ้น จากหมื่นกลายเป็น50,000จาก50,000กลายเป็น80,000จาก80,000กลายเป็นแสนเป็น200,000เป็น500,000เป็นล้าน ถูกไหมครับ ไม่มีใครอยากจะได้เงินแสน เดือนที่2 300,000เดือนที่ 3 เหลือ 50,000 เดือนที่4 ศูนย์ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของการที่เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce พยายามจะเอาคอนเซปต์ของ Network Marketing ใส่เข้าไป และลอกมาจากโมเดลแบบเมืองจีนเนี่ยนะครับไม่สามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืนได้นะครับอาจจะสร้างรายได้ได้ไวในช่วงแรกแค่นั้น ในอีกมุมหนึ่งนะในอีกมุมหนึ่งก็คือบริษัทนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มที่ เป็นรูปแบบ Network Marketing นะครับก็คือขายตรงแต่พยายามจะทำเป็น e-commerce ผมต้องบอกก่อนเลยว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันนะมันไม่ได้ง่ายต้องบอกอย่างนี้การพัฒนาแอปพลิเคชันไม่ได้ง่าย ที่เราทำmoomallเนี่ย เราใช้เงินเยอะมากนะครับเป็นหลายสิบล้านนะครับในการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา หลายๆ บริษัทที่ทำตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสในตัวแอปพลิเคชันเขาโฟกัส นะเขาโฟกัสในมุมของว่าเฮ้ยเขาอยากจะแตะกระแสของ e-commerce ต้องมีแอปมาหน่อยนึง ให้คนรู้สึกเป็น e-commerce จุดขายเป็น e-commerce แต่ลองเปรียบเทียบกันดูเลยง่าย ๆนะครับ บริษัทหรือว่าแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในตลาดนะที่มี ภูมิหลังหรือว่ามี backup หรือว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ทำขายตรงนะครับมีเจ้าไหนบ้างที่ทำได้แบบเราใช่ไหมมีเจ้าไหนบ้างที่มีร้านค้านะมีของกินของใช้นะครับแล้วก็มีร้านอาหารต่างๆชื่อดังมากมายมาอยู่ในแอปพลิเคชันนะแล้ววิธีการจ่ายเงินวิธีการสแกน QR code แบบเราเนี่ยผมเชื่อว่า ยังไม่มีและจะไม่มีอีกสักพักหนึ่งเลยเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆนี่คือสิ่งที่เราแตกต่าง